บอกเลยว่าคุ้มค่าและน่าใช้มากๆนะคะ ใครที่กำลังเล็งคันนี้หรือดูรุ่นนี้อยู่ รับรองคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ใครจะเชื่อค่ะว่าคุณจะได้ขับแบรนด์นี้ในราคาเพียงแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ กับคันนี้ค่ะ Land Rover Evoque SD โฟร์ ปี สองพันสิบสอง เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ รถยุโรปแบบนี้นะคะ ขับในเมืองก็ได้นะคะ หรือว่าจะขับต่างจังหวัดก็ไหว หน้าโหดแต่ทรงสปอร์ตคันนี้เดี๋ยวพาไปดูค่ะว่าเขาให้อะไรมาบ้าง คันนี้ยังมาพร้อมกับดีไซน์ภายในที่ไม่เหมือนใครค่ะ ให้ความรู้สึกที่พร้อมจะลุยไปกับคุณได้ทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นด้านคอนโซลด้านหน้าค่ะ ที่ออกแบบมาได้อึดถึกทนนะคะ ทั้งดีไซน์ภายนอกและดีไซน์ภายใน ความไม่ซ้ำใครของเขายังมาพร้อมเกียร์แบบนี้ค่ะทุกคนค่ะ คันนี้ยังให้ความหรูหราด้วยหลังคาแก้วยาวไปจนถึงด้านหลังแบบนี้เลย และยังมีความสปอร์ตด้วยเบาะทรงสปอร์ตแบบนี้ค่ะ บอกเลยว่าไม่ซ้ำใครแน่นอน เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังกันค่ะ คันนี้ด้านหลังถือว่ากว้างพอสมควรเลยค่ะ และที่สำคัญนะคันนี้ยังมาพร้อมลำโพงระดับพรีเมียมเมอริเดียนมาให้ด้วยค่ะ บอกเลยว่าครบจบคุ้มที่คันนี้เลยค่ะ ดีไซน์ด้านหลังบอกเลยนะคะ ว่าออกแบบมาได้เท่ลงตัวสุดๆนะคะ และที่สำคัญยังให้ฝาท้ายไฟฟ้ามาด้วยค่ะ ลุยก็ได้ขนของก็ได้กับคันนี้นะคะ ขอย้ำกันอีกทีหนึ่งว่าราคาเพียงแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ใครที่อยากเป็นเจ้าของความเท่นี้นะคะ จะหรูก็ได้จะลุยก็ดีกับ Land Rover Evoque SD โฟร์ สามารถติดต่อ Car Butler หรือเข้ามาชมรถทดลองขับได้เลยค่ะ รับรองคันนี้เท่ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ